กคืน
เดชะพระนามของพระเป็นเจ้าผู้เมตตาปราณีแก่ข้าเจ้าทั้งหลายขอโปรดดวงญาณยอเซฟประสาทธีรานุวัฒน์ให้ได้ที่เย็นสว่างและสุขสำราญ
และได้ชื่นชมยินดีได้เห็นพระพักตร์ของพระองค์สว่างรุ่งเรืองเป็นนิจการไปอาเมน
ข้าแต่พระเยซู
โปรดอภัยบาปของเราโปรดช่วยเราให้พ้นไฟนรกโปรดนำวิญญาณทุกดวงให้รอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิญญาณที่กำลังต้องการพระเมตตาของพระองค์มากที่สุด
ข้าแต่พระบิดาของข้าเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์
โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าเจ้าเหมือนข้าเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยพ้นจากความชั่วร้ายเถิดอาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัยสถานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัยพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัยพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัยพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัยพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัยพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัยพระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหรรษทาน พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหรรษทาน พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหรรษทาน พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต
เหมือนในปฐมกาลบัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดรอาเมน
ข้าแต่พระเจ้าโปรดสดับฟังคำข้าพเจ้าทั้งหลายวิงวอน โปรดให้ยอแซฟประสาทธีรานุวัฒน์ ข้ารับใช้ของพระองค์ผู้ซึ่งได้รับทุกขเวทนา เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นการรับใช้พระองค์ เขาได้เลียนแบบความอดทนตามพระฉบับของพระบุตรแล้ว ขอโปรดให้เขาได้รับพระสิริโรจนาด้วย เดชะพระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเม
อาเมน
บทเพลงหน้าหนึ่งห้าสาม
สังเวเนนะ
มาเต
มาเต มิเสริคอเดีย
มิ วิ
วิตาดุเช
ตาดุเช
โร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
Ex
ไม่ไม่แน่ออนทัวร์
nostra salve
Thank you วิทายครับ Thank you ใจดีขอบคุณมากครับ
A te clamamus.